สิ่งที่ผมน่าแปลกใจมากก็คือว่าเนี่ยบรรดาซะลัฟซอฮาบะห์เนี่ยเขาใช้อัลกุรอานในชีวิตจริง พวกเราตั้งคำถามกันตลอดเลยว่าจะใช้อัลกุรอานในชีวิตจริงยังไงเราใช้ไม่เป็น อุมัรนี่ใช้เลยเขียนจดหมายยังเขียนกับ อัลกุรอาน มาชาอัลลอฮ์ มีอีกริวายัตหนึ่งอันนี้ก็เป็นริวายัตหนึ่งที่ อัลลอฮฺอาลัมนะครับสายรายงานนี้ผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แต่อิบนุกะซีรก็เอามาพูดอีกนะครับเป็นรายงานจากซาบิตอัลบุนานี บอกว่ามีอยู่ครั้งหนึ่ง ท่านเดินทางอยู่กับมุสอับอิบนุซุบัยร ในเมืองกูฟะห์ แล้วก็เข้าไปในบ้านหลังหนึ่งก็ไปละหมาดสองรักอะห์ ปรากฏว่าอ่านซูเราะห์นี้ในละหมาดนะฮามีม จนกระทั่ง ลาอิลาฮะอิลลาฮุวะอิลัยฮิลมาซีรเนี่ยปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งอยู่ข้างหลัง มีรู้สึกว่าเอ๊ะมีผู้ชายคนหนึ่งนั่งนั่งอยู่บนบนหลังของเอ่อสัตว์ที่ชื่อว่าล่อ ลูกผสมระหว่างลากับ ลากับม้านะครับเรียกว่าล่อ นั่งอยู่บนล่อเนี่ย แล้วก็ใส่ชุดแบบชาวเยเมน ทีนี้ ผู้ชายคนนั้นพูดกับ ซาบิตซึ่งกำลังละหมาดอยู่ว่าเวลาที่เจ้าอ่านว่ากอฟิรซัมบี ใช่ไหมกอฟิริซัมบีเวลาที่เจ้าอ่านถึงคำว่ากอฟิริซัมบีก็ขอดุอาต่ออัลเลาะห์ตะอาลาตรงนั้นเลยยาร็อบบีอิฆฟิรลี อิฆฟิรลีซัมบี มีคนมาสอน บอกว่าเวลาที่เจ้าอ่านถึงกอฟิริซัมบี อย่าเพิ่งอ่านอย่างอื่นก็ให้ขอดุอาในตรงนั้นเลยว่าร็อบบีอิฆฟิรลีซัมบี วะอิซากุลตะวะกาบิลิตเตาบิฟะกุลยากาบิลตเตาบิอิกบัล เตาบะตี พออ่านถึงท่อนว่ากาบิลิตเตาก็ขอดุอาเลยยากาบิลตเตาบอิกบัลเตาบะตี วะอิซากุลตะชะดีดิลอิกาบฟะกุลยาชะดีดัลอิกาบลาตุอากิบนี เวลาที่เราอ่านว่าชะดีดิลอิกาบก็ขอดุอาต่ออัลเลาะห์ตะอาลาว่ายาอัลลอฮ์ลาตุอากิบนีอย่าได้ลงโทษฉันเลย อันนี้คือการสอนให้ใช้อัลกุรอานแบบ แบบ แบบได้เลยอ่ะแบบปรุงสำเร็จเลยแล้วเราไม่จำเป็นว่าจะต้อง ค้นหาถอดบทเรียนอะไรเยอะแยะมากมายแม้กระทั่งนั่นแหละที่บอกว่าเราต้องรู้ด้วยเวลาที่เรารู้จักคุณลักษณะหรือคุณพระนามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยอย่างแรกที่มันไม่ต้องไปคิดให้มันลึกซึ้งเลยไม่ต้องอะไรก็แล้วแต่อย่างแรกเลยก็คือใช้มันในการขอ ในการขอดุอาเลยอันนี้ก่อนที่เราจะได้บทเรียนอะไรเยอะแยะมากมาย เอามาใช้ในการขอดุอาก่อนเนี่ยได้ทันทีทันใดเลยนะครับ วัลลอฮุอาลัม รายงานก็บอกว่าพอละหมาดเสร็จ ซาบิตก็ออกไปหาว่าเอ๊ะผู้ชายคนนี้ไปไหนละ ไปถามคนนู้นคนนี้ไปถามว่าเห็นไหมผู้ชายที่นั่งอยู่บน ล่อปรากฏว่าไม่มีใครบอกได้เลย ไม่รู้ อ่าวัลลอฮุอาลัม น่าจะเป็นมลาอิกัตหรือเปล่า <laughs> น่าจะเป็นใครสักคนหนึ่งอันนี้รายงานในอิบนุกะซีรนะใครอยากจะไปดูต่อก็ไปดูในตัฟซีรอิบนุกะซีรได้เลย